ใช้น้ำกรดของยี่ห้ออะไร สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงขออนุญาตมาตอบเม้นต์ของพี่คนนี้นะคะ พอดีพี่เขาถามมานะคะ ว่าลุงใช้น้ำกรดของยี่ห้ออะไรนะคะสำหรับการทำยางก้อนถ้วยนะคะ จะใช้เป็นขวดนี้นะคะ เป็นของพาราไทยนะคะพี่ๆ เพราะว่าลุงใช้ตัวนี้แล้วมันไม่แพ้นะคะพี่ๆ เพราะว่าปีแรกที่ลุงมากรีดยางนะคะ ลุงเคยใช้ที่เป็นขวดสีขาวอะค่ะ ลุงรู้สึกว่ามันแรงไปนะคะ เวลาลุงผสมนะคะ ลุงก็จะใส่น้ำให้เต็มถังนี้ก่อนนะคะ ถังสีนะคะ ที่ลุงใช้ค่ะ ช่วงหน้าฝนนะคะ ลุงก็จะผสม3ขวดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราคนน้ำกรดช่วงหน้าฝนนะคะ มันจะทำให้ยางเราจับตัวกันเป็นก้อนเร็วกว่าค่ะส่วนปลายฝนต้นหนาวนะคะ ลุงก็จะใช้แค่2ขวดพอค่ะ พอใส่น้ำเต็มแล้วนะคะ ลุงก็จะผสมเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ3ขวดค่ะ ช่วงหน้าฝนนะคะ และลุงจะไม่ผสมอย่างอื่นเลยนะคะใส่แค่นี้จริงๆค่ะพี่ๆทุกคน ใส่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ ถือว่าน้ำหนักยางก็โอเคค่ะ ไม่ได้มีอะไรผสมเลยนะคะ ใส่แค่น้ำกรด3ขวดพอค่ะ ส่วนมากลุงก็จะผสมก่อนที่จะไปกรีดยางนะคะ พอเรากรีดยางเสร็จนะคะ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาเอาน้ำกรดไปหยอดได้เลยนะคะ แล้วพี่ๆใช้ตัวไหนกันบ้างคะ แนะนำกันเข้ามาได้ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ